คลิปนี้ขอมาป้ายยาของที่ใช้แล้วชอบในช่วงนี้นะคะ ไปกันแบบไวๆเลย ตัวแรกน้ำหอมของซุนดาโลไม่ต้องพูดเยอะแล้วนะ เพราะว่ามันดังเนาะกลิ่นที่เราเลือกมาจะเป็นกลิ่น Tea Harmony นะคะ แล้วก็ Lily Lily คือของเขาหอมจริงทุกคน ถ้าสมมติว่าเราไม่รู้ว่ากลิ่นไหนจะเหมาะกับเราไหม เขาจะมีขนาดเล็กนะ ก็ไปลองกันได้นะคะ ส่วนตัวก็คือเลือกมาเป็น 2 กลิ่นนี้กลิ่น Tea Harmony นี่คือที่สุด คือมันจะมีความหอมโปร่งสบายสดชื่น ฉีดแล้วไม่เวียนหัว อันนี้คือฉีดบ่อยเลยนะคะ ส่วนกลิ่น Lily Lily ก็คือหวานคุณหนูนะอ่ะต่อมานะคะก็จะเป็นสเปรย์ Hair It นะ ซึ่งจะเป็นสเปรย์ป้องกันความร้อนนะคะ เราจะใช้บ่อยตอนที่ต้องการไดร์ผมให้ผมแห้งเร็ว แต่ก็กลัวผมเสียนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ซึ่งจริงๆอ่ะเราแอบนอกใจตัวนี้ด้วยนะ คือหมดไปแล้ว1ขวด อันนี้ขวดที่ 2 ตอนที่ขวดแรกหมดไปเนี่ยแอบไปลองตัวอื่น แล้วปรากฏว่าตัวอื่นเนี่ยฉีดแล้วปุ๊บ พอไดร์ผมเสร็จผมเหนียวจ้ะผมพันกันไม่แน่ใจว่าเราใช้ผิดไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าเป็นตัวที่แบบช่างทำผมแนะนำมา ซึ่งก็คิดว่าน่าจะเป็นที่ตัวดิฉันเองที่ผิดนะคะ ก็เลยกลับมาซบอกน้องตัวนี้เขานะกลิ่นหอมกำลังดีด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นแป้งของชูชูคิส แกแพ็กเกจน่ารักมากเป็นสีเขียวนีออน NCT ป้าแม่นะ แล้วก็ความฟุ้งความแบบละเอียดของแป้งเนี่ยให้ดูแค่นี้เธอก็รู้แล้วใช่ไหมว่าแป้งมันละเอียดมากจ้าก็ไว้ใช้เซตเครื่องสำอางเซตเมคอัพได้ดีเลยนะคะอ่ะแล้วก็มากันกับตัวนี้นะคะ จะเป็นไฟเบอร์ของหมอก้องนะคะ ก็คือแนทเป็นคนที่ขับถ่ายยากมาก เป็นคนที่กินผักไม่เก่ง ไม่ใช่ว่าไม่กินเลย แต่ว่าเป็นคนกินไม่เยอะแล้วมันกินไม่ไหวนะคะ ก็เลยต้องมีตัวช่วย ซึ่งตัวเนี้ยแกมันแบบดีอะตรงที่หนึ่งซอง ส่วนตัวแนทเองนะคะ กินครึ่งซองอะไรเงี้ย ก็ขับถ่ายดีแล้วเนี่ยก็จะแบ่งกินนะ แบบอย่างละครึ่งอะไรอย่างเงี้ย กินก่อนนอนตื่นเช้ามาก็ขับถ่ายออกมาได้แบบปกติดีมาก ไม่ปวดบิดไม่อะไรเลยนะคะ แล้วก็ด้วยความที่เขาเป็นไฟเบอร์เนี่ยไม่ต้องกลัวว่ากินแล้วมันจะทำให้ลำไส้เราขี้เกียจนะ คือมันไม่เหมือนยาถ่ายนะคะ ก็หมดกล่องนี้นะคะ สั่งเพิ่มแล้วอีกกล่องหนึ่งจ้า และสุดท้ายนี้มาพูดถึงหน่อยนะคะ จะเป็นแว่นที่เราเพิ่งไปตัดมา อันนี้ไม่ได้บอกว่าใช้แล้วชอบแต่อย่างใด เพราะว่าเพิ่งตัดมาเมื่อวานนะคะ แต่ว่าอยากจะมาเม้าท์มอยถึงบริการของนี่ของ Own Days นะคะที่เราไปตัดมา ซึ่งชอบนะคะ บริการของแนทเนี่ยที่ไปใช้ก็คือจะเป็นของสาขา Terminal 21 พัทยานะ พนักงานดีมาก เป็นการตัดแว่นครั้งแรกที่แบบเขาบริการดีจังเลยนะคะ แต่ว่าขอติอย่างเดียวเลยก็คือไม่ให้ถุงกระดาษ คือถามว่ามันจำเป็นไหม มันก็ไม่ แต่ว่ามันเป็นความรู้สึกทางใจของลูกค้าที่ว่าตัดแว่นคืออะไร ตัดแว่นราคาเป็นพัน แต่ว่าเฮ้ยคุณพี่ถุงราคา10 บาท ให้ถุงมาเลยไม่ได้เหรอ นึกออกไหมก็จะมีตรงนี้นิดนึงนะคะ แต่ว่านอกเหนือจากนั้นบริการดีมาก